ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ดึงข้อได้นะครับ นี่ผม train มากับตัวผมเองนะครับแอดมินหญิงนะครับ ซึ่งตอนนี้แอดมินหญิงกำลังอยู่ขั้นตอนที่การฝึกออกแบบดีไซน์โปรแกรม โดยจะมีผมเป็น guideline ให้นะครับ ผมจะให้แค่คำแนะนำนะครับ ซึ่งก็ท่าแรกนะครับเขาจะเปิดด้วยก็คือท่า pull up ดึงข้อนะครับ ส่วนท่าที่ 2 ก็คือท่า chin up นะครับ ดึงข้อหงายมือนะครับ ก็คือฝึกเดี๋ยวมันจะมีการก็คือ up ไปเรื่อยๆนะครับ ท่าที่ 3 ก็คือ band pull up นะครับ ดึงข้อด้วยยางยืดนะครับ เทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปมาอธิบายนะครับ ก็คือทำไมต้องดึงด้วยยางยืดนะครับ ถึงดึงข้อขึ้นแล้วแต่มันก็ต้องดึงด้วยยางยืดยังมีเทคนิคนะครับ ฝึกมันจะโดนนะครับ ย้ำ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 เหมือนกับ Smith Machine นะผมเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบครับ 3ก็คือท่าที่ 4 นะครับก็คือ band chin up ครับดึงข้อแบบหงายมือนะครับ นี่ครับผู้หญิงก็ดึงข้อได้ ผมบอกเลยผมจะต้องการเปลี่ยนความคิดผู้ชายหลายคนนะครับ ผู้หญิงยังทำได้เลย เราเป็นผู้ชายนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องทำได้ ดังนั้นคุณจะต้องหาความรู้ ดังนั้น คุณก็ต้องจะเข้า คุณจะต้องอยู่ในกลุ่มในคนที่เขามีองค์ความรู้ครับ มันจะทำให้คุณถึงเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าคุณตัดสินใจเองคิดเองฝึกเอง ผมบอกเลย ชีวิตนี้คุณไม่มีทางที่จะถึงเป้าหมายการมีซิกแพคได้นะครับ ส่วนก็คือท่า เอาอันนี้ท่าไหนเราโม้มากเกินนะครับ ผ่านไปท่าแล้วครับ Australian pull up และ Australian chin up นะครับ